ว่าวันนี้เราต้องตรวจสอบว่ายกคำพูดของท่านอิหม่ามฮัสซันบอศรีแล้วก็ไป กับคำพูดของท่านคอลีฟะห์อุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุที่บอกว่าฮาซิบูอัมฟุสกุมกอบลันตุฮาซบูคอลีฟะห์อุมัรบอกว่าพวกท่านเนี่ยจงตรวจสอบตัวของพวกท่านก่อนที่ท่านจะถูกอัลลอฮ์ให้มาเลกามาตรวจสอบวาซีนูจงทำตาชั่งกอบลันตูซานู ความดีกับความชั่วก่อนจะนอนท่านลองทำเหมือนร้านทองอ่ะใส่ตาชั่งเนี่ยลองชั่งที่ว่าละหมาดครบไม่ทำความชั่ว แต่ชั่งความดีมันก็จะหนักไปอย่างนี้ความชั่วมันก็จะลอยถ้าพรุ่งนี้เช้าตายหรือคืนนี้นอนไม่ตื่นเนี่ยนะอินชาอัลลอฮ์เป็นชาวสวรรค์ แต่ถ้าหากว่าชั่งไปแล้วละหมาดก็ไม่ครบหรือละหมาดครบแต่ว่ายังนินทาคนอื่น หรือละหมาดครบแต่ยังโกงคนอื่นหรือละหมาดครบยังยุ่งกับดอกเบี้ยอยู่หรือละหมาดครบยังเอาเปรียบเด็กกำพร้าอยู่หรือละหมาดครบแต่ยังไม่ทำดีต่อพ่อแม่อยู่ มันคือตัวถ่วง ความชั่วมันก็จะหนักความดีมันก็จะอะไร ลอยวัลยาซุบิลลาห์เลย ท่านต้องไปเช็คเอาเองว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งห้ามอัลลอฮ์ห้ามมันก็หนีไม่พ้นเรื่องใกล้ตัวเราเนี่ยแหละ พ่อแม่ คู่ครองลูกหลานบกพร่องปะล่ะถ้าบกพร่องความดีให้ละหมาดครบให้ไปทำอุมเราะห์ทุกปีให้ไปทำฮัจญ์ทุกปีด้วยเป็นเรื่องที่อะไรนะน่ากลัวอยู่นะครับก็อันนี้เป็นเรื่องของการมุฮาซะบะห์